เย้ สวัสดีทุกคนเลย ถ้าเราเห็นคนอื่นเขากำลังเสียใจนะ หรือว่ากำลังแหมต้องปรับปรุงต้องเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างอะหรือว่าขัดใจอะไรสักอย่างเนี่ย คุณจะมองเขายังไงให้ตัวเราเบิกบานมากขึ้น นี่จำไว้เลยนะ เวลาคุณเห็นอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องขัดใจเนาะ แล้วคุณเห็นว่าเขาต้องเปลี่ยนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามเนี่ย คุณกำลังทำให้ตัวเองมีความสุขน้อยลง จริงไหมโคตรแพงเลยเห็นไหมล่ะ เพราะคุณรู้ว่าอำนาจควบคุมเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ตัวคนอื่น นี่คุณไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้ไง เข้าใจเปล่า สิ่งที่คุณเปลี่ยนแปลงได้อย่างเดียวคือ วิธีการมองของคุณนะ ข้อแรกคือคุณต้องมาเห็นข้อบกพร่องของคนอื่นๆเลย นี่โคตรแพงอ่ะ คุณคุณเพิ่งสอนในคลาส soulmate เป็นอะไรที่ the best เห็นไหมล่ะ คุณรู้ไหมว่าทุกความสัมพันธ์เนี่ยถ้าคุณได้เข้าใจปัญญาพวกนี้ถ้าคุณได้รู้ปัญญาพวกนี้เนี่ยทำให้คุณอยู่อารมณ์ค้างฟ้าเลย เพราะว่าจะไม่สะดุดกับทุกความสัมพันธ์ใดๆก็ตามที่